สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณกำลังจะได้รับความสุขเรื่องใด Belonging Steadfastness White Summer อืม High Priestess Two of Wands Ten of Cups Two of Pentacles อืม โอเค คุณกำลังจะได้รับความสุขเรื่องใดเร็วๆนี้นะคะเอ่อ พลังงานมันขึ้นในเรื่องของความสุขอะมาเต็มอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ บางสิ่งบางอย่างที่คุณ คุณรอคอย บางสิ่งบางอย่างที่ คือ คือบางคนอะมีเรื่องที่อยู่ในใจอยู่แล้ว บางคน มีสิ่งที่อยากได้ มีสิ่งที่ปรารถนา หรือว่ามีเรื่องที่ ที่คุณกำลังรอคอยอะ รอคอยผลลัพธ์ รอคอยผลสำเร็จอยู่ในใจ สิ่งสิ่งนั้นน่ะ กำลัง กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ กำลังจะสำเร็จ คุณกำลังจะได้รับสิ่งสิ่งนั้น การอดทน การรอคอยของคุณมันใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว อืม ขอพูดเรื่องนึงก่อน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครที่รอคนเก่าอยู่นะคะ ใครที่มีคนในใจ ใครที่แบบรอคอยคนที่หายไป คน คนเก่า แฟนเก่า เอ่อ คนคุยเก่า หรืออะไรก็ได้ความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าถ้าเขาเป็นของคุณ คุณไม่ต้องห่วงเลย เขากลับมาแน่นอน คือ ที่ต้องบอกอย่างเงี้ย ไพ่จะบอกว่าอะไรที่เป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องร้อนรน ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไป อดทนรอ แต่ไม่ต้อง ไม่ต้อง รู้สึกแบบ อดทนจนรู้สึกเหนื่อย ไม่ต้องแบบไปโฟกัส ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไป รอคอยจนรู้สึกแบบท้อแท้ใจอะไรแบบนั้นน่ะ ก็คือให้ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ โฟกัสเรื่องอื่นไปก่อน แล้วก็ปล่อยเรื่องนี้ทิ้งได้เลย ปล่อยเรื่องเรื่องที่คุณคิดถึงเนี่ย คนคนนั้นนะคะ คนเก่าของคุณน่ะ ปล่อยทิ้งได้เลย แล้วก็เชื่อมั่นว่า ถ้าเขาเป็นของคุณจริงๆ เขาจะกลับมาแน่นอน เขาจะกลับมาแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่ใช่ของคุณ ถ้าเขาไม่ใช่คู่คุณ คุณกับเขาหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว ก็คือจบ จบแล้ว ไม่ต้องยื้อ ไม่ต้องรั้ง ไม่ต้องไปเสียดาย เพราะ คู่ของคุณตัวจริง คนที่เป็นคู่จริงๆของคุณกำลังจะเข้ามา อืม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คุณโฟกัสตอนนี้คือ ทำตัวเองให้ดี ทำตัวเองให้มีความสุข พัฒนาตัวเอง ใช้เวลาที่ ที่อยู่ว่างๆเนี่ย ใช้เวลาที่ไม่มีแฟน ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย หันมาสนใจตัวเอง มาพัฒนาตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองไปก่อน อืม แล้วเดี๋ยว ทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดเอง คนที่เป็นคู่ของคุณ จะเข้ามา อาจจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ก็ได้ ให้รอดูนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันขึ้นว่า belonging อะไรที่เป็นของคุณอ่ะ มันจะเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย เป็นไปได้ว่าเป็นคนเก่ากลับเข้ามา แต่บางคนถ้าคนเก่าไม่กลับเข้ามา ให้รู้ไว้เลยว่าคุณกับเขาหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว ไม่ต้องไปเสียดาย เพราะตัวจริงของคุณกำลังจะเข้ามา และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องของ ดี วาย เป็นเรื่อง เอ่อ ที่ถูกกำหนดเอาไว้ บางทีเนี่ย กรณีของ ของคนที่ไม่ใช่คู่กัน คุณจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ก็มีเรื่องให้ ให้เด้งออกจากกันอะ อยู่ดีๆ เขาก็หายไป อยู่ดีๆ เขาก็ ทิ้งคุณ อยู่ดีๆ เขาก็เทคุณไปเฉยๆ อย่างนั้น หรือว่าอยู่ดีๆ ก็มีปัญหา อยู่ดีๆ ก็ทะเลาะกัน เลิกลากัน เพราะอะไร เพราะ มันถึงเวลาที่ ที่ตัวจริงของคุณอะจะต้องเข้ามา และถ้าคน คนเนี้ยตัวปลอมเนี่ยยังอยู่ ตัวจริงก็จะไม่มีที่แทรกเข้ามา หรือมันก็จะเป็นเรื่องของผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อีก อืม หรือบางคน มันมีเรื่องให้ต้องแยกกัน เพราะอะไร เพราะ การแยกกัน separation มันอาจจะเป็นแรงกระตุ้น แรงกระตุ้นอะไรบางอย่าง ให้ฝั่งเขาและฝั่งคุณ ได้คิด ได้ไต่ตอง ได้เรียนรู้ ได้พัฒนาตัวเอง พอคิดได้ คิดตก หรือเป็นคนที่ดีขึ้น เอ่อ ตระหนักรู้ในสิ่งที่ควรรู้แล้วอ่ะ ก็จะถึงเวลากลับมารียูเนียนกัน อ่ะ มันเป็นไปได้สองอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกคุณว่าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลแล้วก็ทำใจให้สบายนะ ทำใจให้มั่นคง อย่าหวั่นไหว อย่ารู้สึกท้อ อย่ารู้สึกเหนื่อยหน่าย อย่า อย่าคิดมาก อย่ากังวล แล้วก็อย่า อย่าลุกดาวตัวเองอะ คือ เอ่อ อย่าด้อยค่าตัวเอง อย่ามองว่า เอ้ย เราผิดอะไร เราไม่ดียังไง มันไม่ใช่หรอก แล้วก็ไม่ต้องจมอยู่กับเรื่องนี้นะ เอาเวลาไป ดูแลตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่า บางคนหาเวลาไปเที่ยวบ้าง ไปพักผ่อนบ้าง หรืออยู่กับครอบครัวไปก่อนก็ได้นะคะ อ่า อะไรอีก บางคนมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวมีข่าวดีอะไรบางอย่างก็ได้ แล้วก็บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ได้เดินทางไกล บางคนได้ย้ายงาน ได้เปลี่ยนงาน ได้ เอ่อ ไปทำงานต่างประเทศ หรือได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ได้ไปอยู่ในที่ที่ เป็นของคุณในที่ที่ควรอยู่ และ มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้ชีวิต เอ่อ สดใสขึ้น แล้วก็มีความสุข มากๆด้วยนะคะ อืม ถ้า ช่วงนี้เนี่ย คุณกำลัง คาดหวังหรือรอคอยอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็น เห็นบางสิ่งบางอย่าง เห็นสัญญาณหรืออะไรบางอย่างอะค่ะ คือถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณรอคอยอะ มัน มันนิ่ง มันช้า มันมองไม่เห็นอนาคต มัน มันดูไม่ออกว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณหรือมีไซน์อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่ ที่เริ่ม เริ่มบอกคุณว่า เออ มัน มันมีอะไรที่เคลื่อนไหวแล้วนะ มันมีอะไรที่พัฒนาแล้วนะ คุณจะเริ่มเห็นทิศทาง เห็นความเป็นไปได้อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบพอใจ เพราะว่าทิศทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะ มัน มันค่อนข้างจะตรงกับความหวังของคุณ อืม บางคนมีอะไรอยู่ในใจค่อนข้างเยอะ คิดมาก กังวล หรือว่าวิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน เอ่อ ให้อยากจะเตือน อยากจะบอกนะคะว่า หาเวลาไปพักผ่อนบ้าง ทำใจให้สบาย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจัดการกับอารมณ์ จัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ดีก่อน คุณไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้าง ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกา ไม่ต้องไปสนใจ คนอื่นมากมายนักนะ เพราะว่า แต่ละคนร้อยพ่อพันแม่นะคะ อ่า ไม่ต้องคิดมากเรื่องของคนอื่น เรารู้สึกว่าคุณเนี่ย เอาใจไป ไปใส่กับคนอื่นมากเกินไป ไป ไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นๆมากจนเกินไป บางคนน่ะไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตของคุณหรอก แต่คุณก็ไป ไปแคร์เขา ไปใส่ใจเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ปล่อยวางได้ อะไรที่ช่างมันได้ก็ช่างมันไปเถอะนะคะ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องมาวางแผนจัดการชีวิตตัวเอง ทำชีวิตตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทาง เอ่อ วางแผนว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง ทำอะไรแล้วดีกับตัวเองแค่นั้นพอ เรื่องอื่นๆไม่ต้องไปสนใจ คนอื่นจะมองคุณยังไง จะคิดอะไรยังไงกับคุณช่างมันนะคะ เนี่ยมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรเพื่อตัวเอง หันมาใส่ใจแต่เรื่องของตัวเอง บางคนมีเป้าหมายในชีวิตแต่ไม่ได้ลงมือทำสักที เพราะมัวแต่ไปฟังเสียงนกเสียงกา ฟังคำคนอื่น คนอื่นบอกว่าคุณเป็นอย่างนั้น คุณเป็นอย่างนี้ แล้วคุณก็ ก็นอย คุณก็ไปเชื่อเขา คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อเขา ใครจะพูดยังไงก็ช่าง เขาจะมองคุณยังไงก็ช่าง ตัวคุณต่างหากที่รู้ว่าตัวคุณเองเป็นยังไง แล้วคุณมีความสามารถ คุณทำได้นะคะ แล้วดวงของคุณเนี่ย เอาจริงๆแล้ว ถ้าคุณมีความอดทน จากที่ไพ่บอกนะ ถ้าคุณมีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจอ่ะ คุณทำอะไรก็ได้ คุณทำอะไรก็สำเร็จ เพียงแค่บางอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ อืม คุณต้องตั้งใจ คุณต้องพุ่งเป้าไปที่สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะ ส่วน อะไรที่มันอยู่ข้างทางอะค่ะ ปล่อยปล่อยมันไปบ้างเหอะ ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปใส่ใจนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนคุณ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีความสุขในแบบที่คุณต้องการในแบบที่คุณใฝ่ฝัน จริงๆแล้วเนี่ย ความสุขอะมันอยู่รอบตัวคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าคุณมองข้ามไป ลองมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวคุณก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวความสุขที่ยิ่งใหญ่อะมันกำลังค่อยๆเข้ามา เพียงแต่ว่ามันอาจจะมาช้าหน่อย มันอาจจะ เอ่อใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอะอะไรก็ตามที่คุณกำลังรอคอยอยู่ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา ที่ที่อยู่ในใจของคุณที่เป็นเป้าหมายหลักของคุณอะมันกำลังเดินทางมาแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นทรายเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณ โอเคอะที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ